มาค่ะทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูแกงเผ็ดฟักทองหรือว่าบักอือนั่นเองค่ะ แกงเผ็ดฟักทองใส่เนื้อนะคะ วัตถุดิบเฮาเตรียมพร้อมแล้วค่ะ ขึ้นค้างไฟเลยค่ะ อันนี้เป็นหางกะทิ เฮาจะรวนเนื้อก่อนนะคะ อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ นี่ค่ะ เนื้อโคขุนนะคะ ได้มาแต่โพนยางคำเลยค่ะ คนไปคนมานะคะ ให้เดือดจักหน่อยนะคะ ระหว่างที่คนนี่เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วย เอ่อ ผงปรุงรสนะคะ จักหน่อยนะคะ ให้มันนัวๆค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ หอมหอมค่ะ หอมกลิ่นกะทิกับผงปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตั้งหางกะทิอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอามาผัดพริกแกงนะคะ นี่ใส่หางกะทินะคะ ตั้งไฟให้เดือดค่ะ เติมพริกแกงลงไป พริกแกงนี่ก็เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ เราปั่นเองเลยนะคะ ปั่นเองที่บ้านจวดๆเลย อ่า เวลาปั่นเนี่ยแต่ละเทื่อก็จะเฮ็ดหลายเติบอยู่ค่ะ แล้วก็จะใส่ถุงน้อยๆแน่ๆสำหรับปรุงอาหารครั้งหนึ่งๆนะคะ แล้วก็ใส่กระปุกไว้นำนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะผัด อ่า พริกแกงกับหางกะทินะคะ ให้หอมเลยค่ะ ให้พริกแกงส่งกลิ่นหอม พริกแกงสุกนะคะ ส่วนผสมต่างๆสุกดีนะคะ ในนี้ก็จะมี อ่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนั่นแหละค่ะ หอมแดงกระเทียมนะคะ กระชาย อืม ใบมะกรูด ผิวมะกรูดใส่สำมะปีค่ะ มีพริก <laughs> มีกะปิจั่งซี้ล่ะค่ะ จักถูกสูตรบ่บุนะคะ ก็แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วแซ่บก็เป็นอันว่าโอเคเด้พี่น้อง คือสิบ่ถูกหลักมาสเตอร์เชฟปานใด <laughs> นี่ค่ะ เราก็ปล่อยให้มันเดือดเปาะๆจั่งซี้เลยนะคะ พริกแกงแตก อ่า กะทิก็แตกมันดีค่ะ ถึงจะเป็นหางกะทิแต่ก็หอมมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ บ่มีเวลาขูดบักพร้าวค่ะ มื้อนี้ใช้กะทิกระป๋องนะคะ นี่ ว้าว หอมหอมจ้าพี่น้อง พู้นน่ะ จวดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เสน่ห์ปลายจวักหรือว่าวิธีเฮ็ดกับข้าวให้แซ่บนะคะ ขั้นตอนนี่ก็ถือว่าสำคัญค่ะ ใส่อิหยังก่อน ใส่อิหยังหลังนะคะ อุณหภูมิก็สำคัญค่ะ ถ้าเราเฮ็ดอยู่เตาแก๊สอยู่บ้านเราก็สามารถลดไฟเพิ่มไฟได้เนาะ แต่ถ้าเตาถ่านแบบนี้คีบถ่านเข้าคีบถ่านออกอยู่ค่ะทุกคน ใส่กะทิลงไปค่ะนะคะ ใส่กะทิลงไป รอให้เดือด เดี๋ยวคนให้เข้ากันกับพริกแกงนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ท่าให้เดือดค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำแกงเราก็สิเป็นนวลๆจั่งซี้นะคะ อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ เดี๋ยวเติมหางกะทิอีกรอบนึง มันก็สิได้น้ำแกงที่หลายขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เคี่ยวไปค่อยๆนะคะ นี่ ว้าว ใส่หางกะทิละค่ะ อันนี้ น้ำแกงเดือดดีแล้ว เอาเนื้อที่รวนแล้วลงไปนะคะ เอาเนื้อโคขุนที่รวนแล้วใส่ลงไปค่ะ คนจักหน่อย เดี๋ยวเติมฟักทองเลยนะคะ ปกติถ้าเราเฮ็ดกินเองผู้เดียวเนี่ย เราจะบ่ให้ฟักทองเละค่ะ เอาพอสุกเราก็พอเลย แต่ว่าอันนี้เฮ็ดให้คุณตากินนะคะ อยู่นา ก็คุณตานี่แข้วบ่ดีค่ะ แล้วเทิงเลาก็มักฟักทองที่นุ่มๆนะคะ เละได้แฮ่งดี <laughs> ก็ตามตามคนกินนะคะ คนกินมักแบบใดก็เอาแบบนั้นค่ะ ขนาดของชิ้นฟักทองสังเกตว่าเราก็เอาชิ้นให้มันไล่เลี่ยกันนะคะ ขนาดใกล้เคียงกัน เพราะว่ามันมีผลต่อการสุกนะคะ ทุกคน คนจักหน่อยเสร็จแล้วก็อ่าจะปิดฝาไว้นะคะบ่เน้นเนื้อสัตว์นะคะ เน้นบักอือ <laughs> เพราะว่าแข้วบ่ดีจั่งใดเลาก็บ่กินอยู่แล้วค่ะ ใส่ไปจักหน่อยพอเป็นพิธี ยำนิดๆหน่อยๆเลาก็คายค่ะ นี่ปิดฝาไว้เสร็จแล้วเปิดออกมาเดือดแบบนี้เลยค่ะ ซิมเบิ่งนะคะว่าเนื้อบักอือมันทรงเละแล้วก็ปรุงเลยค่ะทีนี้ น้ำตาลนะคะ น้ำปลาเนาะใส่น้ำตาลน้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสจักหน่อยค่ะ อันที่จริงเนี่ยบางคนบอกว่าคือบ่ใส่น้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บก็เรามีน้ำตาลหยังก็ใส่เลยค่ะบ่ต้องใส่หลายนะคะบักอือเรามันหวานอยู่แล้ว เสร็จแล้วโหระพาค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยพริกซอยบ่ต้องพริกชี้ฟ้าค่ะพริกหยังก็ใส่เลยนะคะ นี่ปิดฝาไว้เปิดออกมาเป็นอันได้ที่แล้วค่ะ พร้อมรับประทาน น่ากินบ่คะทุกคน เมนูธรรมดาเฮ็ดแบบบ้านๆทุ่งไร่ทุ่งนาก็แซ่บได้นะคะ กินกับคนที่เรารักกินกับเอ่อคนในครอบครัวนะคะ จักว่าแซ่บบ่แซ่บแต่ว่าคุณตาก็ญ้องตลอดค่ะว่าเฮ็ดแซ่บนะคะ <laughs> คุณตาบอกแซ่บเราก็ดีใจหลายค่ะ หมั่นเฮ็ดขนาดบัดทีนี้ <laughs>